ปิ่นสิทธิ์ไอ้อัศวินดำอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
เอ่อ ตอนนั้นสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดโอ้สิบเอ็ดปีมาแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองค่ะช่วงนั้นนะคะ
ยังยังไม่เริ่มใช่ไหม
สิบกว่าปีแล้วอ่ะเอาเลย
เนี่ยเนี่ยยังอ่ะห้าสี่สามสอง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ไหนบ้างวันนี้ต้องบอกว่าจบไวเหลือเกิน
ค่ะวันนี้ก็จบจบเร็วค่ะจบไวค่ะก็ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ค่ะวันนี้ ค่ะ
รูปเกมงานชกยังไงบ้างก่อนจะ ขึ้นในบรรยากาศในการมาเปิดตัวครั้งแรกในวันใหญ่หรือว่าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ย
ค่ะ ค่ะรูปเกมที่หนูก็ที่วางแผนมาที่จะชกในวันนะนะคะก็หนูก็วางแผนมาไม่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 ถอยค่ะคือเราต้องบุกค่ะบุกแล้วก็ดูจังหวะค่ะเพราะว่าต้องออกอาวุธ ให้แน่นๆแล้วก็ไม่ต้องรีบออกอาวุธค่ะเพราะว่าเราต้องดูจังหวะว่าจังหวะไหนที่เขาเปิดอะไรค่ะอย่างนี้ค่ะ
คิดไหมครับว่ามันจะจบแค่ยี่สิบหกวิ
ค่ะ ไม่คิดค่ะเพราะว่าเขาก็กะมาจะเขาคิดว่ากะมาจะน็อกหนูเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าเขาจะมาน็อกหนู
คือเขาบอกว่าเขาจะน็อกเราแต่เราชิงน็อกเขาก่อน
แบบ ค่ะ ค่ะ
คือคือแล้วแล้วจังหวะออกไปเนี่ยคือไปสาวอาวุธนี่คือคือมันเป็นเหมือนแบบแผนของเราเลยไหมคือต้องการจะปิดเกมอย่างนี้เลยไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตอนแรกยังไม่คิดว่าจะปิดปิดเกมเลยค่ะเพราะว่า ต้องรอดูยกแรกว่าจังหวะไหนที่เขาเปิดจังหวะไหนที่เราสามารถทำได้มากค่ะ
คือตอน
แต่ว่าค่ะแต่ว่าพอหนูออกจังหวะหมัดไปหมัดแรกค่ะจังหวะนั้นคือเขาเหมือนโดนปั๊บแล้วเขามีอาการนะคะแบบว่า
อืม อ๋อ
มีอาการแล้วเลยหนูหนูก็มองอาการเขาปุ๊บแล้วหนูก็ใส่ไปเลยค่ะเพราะจังหวะนั้นหนูคิดว่า ทำได้ทำเลยค่ะจังหวะนั้นอาจจะมีโอกาสที่เขาล่วงลงไปได้ค่ะ
ช่องพอดีเลยนะครับ
จำได้ไหมว่าต่อยไปกี่หมัด
จำไม่ได้ค่ะแต่ว่าแต่จำได้หมัดแรกตอนที่หนูต่อยเขาแล้วมันมีอาการค่ะ
เขาบอกสิบสามหมัด
ค่ะจริงเหรอคะ
อ่าเขาว่า
อ๋อ ค่ะหนูก็อยากจะใส่ไปอีกแต่ว่าคือเขาหันหลังแล้วค่ะเราก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอาจจะโดนที่ท้ายทอยค่ะ
ห้าหมื่นเหรียญ เหรอ เออ
ค่ะ
แล้วตกใจไหมได้เงินห้าหมื่นเหรียญตกใจไหม
เจ็บไหม
ค่ะก็ตกใจค่ะหนูก็ดีใจค่ะหนูก็โอ้โหไม่ตั้งแต่ชกมวยมาสิบห้าปีก็ยังไม่เคยได้รับเงินมากขนาดนี้เลยค่ะโบนัสก็ได้เยอะค่ะไฟล์นี้ค่ะ
เออ อืม แล้วค่าตัวเผยได้ไหม
ค่าตัวถามว่าหนูยังไม่ทราบเลยค่ะว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ค่ะ
เออ
ใช่
เจ็บไหมเจ็บไหม
อ๋อ เออเจ็บตรงไหนไหม
โดนไหมโดนสักหมัดไหมโดนสักหมัดจาก
ไม่ยัง
เฟ
โดนแล้ว
ไม่โด
เดเรสไหม
ไม่โดนไม่มีเจ็บ
ยังไม่โดนเลยค่ะ
ยังไม่โดนเลยเหรอ
เลยอ่ะ
ค่ะเพราะว่าแต่ว่าต้นเกมนี่เหมือนเขาจะเดินมาใส่เราเลยค่ะแต่มัน
เออ แต่ไม่โดน
จังหวะแรกเราเราก็เหมือนชะงักเลยว่าเอ้ยทำไมเดินมาใส่เรา
อืม
แต่ว่าทางโค้ชเขาก็บอกว่าอย่าถอยค่ะหนูก็เลยจังหวะเข้าไปใกล้ๆค่ะเพราะว่าวางแผนมาว่าไม่ถอยอยู่แล้วค่ะ
แต่พอรู้ว่ามันจบแค่ยี่สิบหกวินี่เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอ้รู้ตอนนั้นก็มันเร็วไปค่ะสำหรับหนูเพราะว่าหนูก็ฟิตซ้อมมาหนักค่ะคือหนูตั้งใจที่จะแบบว่าต้องเอาชนะค่ะต้องทำให้มันออกมาดีค่ะแต่ว่ามันก็เร็วไปสำหรับหนูค่ะแต่หนูก็อยากแบบ ชกต่อยนะคะเพราะว่าเรายังมีแรงอีกอะค่ะ
เหรออยากจะต่อยต่อไหม
เรา อยากต่อยต่อค่ะซ้อมหนักค่ะ
ไม่เคยเคยเคยน็อกเร็ว
ครับ ที่ผมบ้าง
มากกว่านี้ไหมเคยน็อกเร็วกว่านี้ไหม
หนูว่า หนูว่าน่าจะครั้งครั้งนี้เลยค่ะน็อกเร็วสุดเลยค่ะ
นี่คืออยากจะชกอีกใช่ไหม
อยากชกอีก
แต่ก่อนหน้านั้นเด็กๆผมจำได้ว่าคุณเคยต่อยกับผู้ชายด้วยเด็กผู้ชาย
ค่ะ
เออ
ด้วย
ก็ในช่วงช่วงที่หนูชกกับผู้ชายก็ก็ต่อยมาค่ะก็มีแต่หนูก็เคยทั้งชนะน็อกทั้งก็มีแพ้บ้างค่ะผู้ชายนานๆทีเราก็จะแพ้ค่ะ
เออ
อืม
อ๋อ
แต่ว่านี่พอมันโตขึ้นก็สรีระผู้ชายกับผู้หญิง
เออ เออไม่
ค่ะ
ก็ต่างกันเยอะเนาะ
เหมือนกัน
ค่ะก็แตกต่างกันไปค่ะเพราะว่าหนูก็หยุดชกกับมวยผู้ชายตอนอายุสิบสามค่ะ
ครับ
เออ
อ๋ออายุสามมันก็เลิกชกแล้วไม่ไม่ชกกับผู้ชายแล้ว
ค่ะ ก็เลิกชกกับผู้ชายใช่ค่ะ
หลังจากเลิกชก
อ่า
ค่ะ
กับผู้ชายต่อยกับผู้หญิงเนี่ย เคยแพ้ไหม
ก็หลังจากเลิกชกกับผู้ชายก็มีมีบ้างค่ะมีแพ้ไฟต์สองไฟต์เนี่ยแหละค่ะ
มี อ๋อมีแพ้ก็ไม่ชนะ
เพราะว่าเราไปแบกน้ำหนักเขาด้วย
อ๋อแบกเยอะฮะ
เก้าโลสิบโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ฮะ
แบกขนาดนั้นเลยอะ
แบกแต่ผู้ชาย
มีค่ะมีค่ะเพราะว่า
โอ้ต้องต่อยต่อยกับมวยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าต่อยกันน้ำหนักเท่ากันนี่
มีเหรอ
เคยกลัวใครไหม
ก็ถาม
ในโลก
กลัวใครไหมไม่ไม่กลัวใครเลยค่ะเพราะว่า คือเขาซ้อมมาเหมือนกันค่ะเราก็ซ้อมไปเหมือนกันค่ะอยู่ที่อยู่ที่ฝึกซ้อมมากกว่าค่ะคือถ้าจะเจอใครเราก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขาก็ฝึกซ้อมหนูก็ฝึกซ้อมก็เลยก็ต้องซ้อมสู้เขาเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้ครับหลังจากนี้เราวางแผนยังไงบ้างครับ
ค่ะก็หลังจากนี้ค่ะก็หนูก็หวังว่าจะเอ่อได้ขึ้นชิงแชมป์ร้อยสิบห้าปอนด์ค่ะ
ครับ
ค่ะก็อยากจะเอ่อมีโอกาสไปชิงแชมป์กับเอ่อเจ้าของแชมป์อาเล
อืม มาเลเซีย
ครับ
เซียค่ะถ้ามี
อ่ะพูด
รู้
โอกาส
ครับ
เดี๋ยวโทษทีครับรู้สึกแชมป์จะเป็นเจเน็ตทอส
แชมป์เหรอคะแชมป์ตอนนี้อาเลเซีย
มาเลเซียครับ
ค่ะอาเลเซีย
เอาเหรออาลิเซียเอาโอเคพี่เด็ก
อ่า เคยเคย
ค่ะ
พี่เด็ก
ดูเขาต่อยป่ะ
เคยรู้ว่าต่อยไหมเอาโอเค
โอ้ยหนูดูหนูดูเขาตั้งแต่ตอนหนูชกมวยสากลอยู่ค่ะหนูก็
เหรอ
อันนี้หมายถึงแชมป์แชมป์แชมป์มวยไทยใช่ไหมครับแชมป์
ค่ะแชมป์
อ่าใช่
มวยไทยเนาะ
มวยไทยค่ะ
เมื่อก่อนอ่าอ๋อดูดูต่อยตั้งแต่
หนูก็ ค่ะ
สมัยก่อนเลยอ่ะ
หนูก็ติดตามมวยไทยมาตลอดค่ะเวลาหนูอยู่มวยสากลหนูก็ติดตามว่าผู้หญิงใครเก่งแล้วตอนนี้ใครชกอยู่หนูก็ติดตามเอ่อทางอาลิเซียค่ะเพราะว่าเขาเป็นมวยที่แข็งแข็งแรงมาก
เหรอ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าไฟต์หน้าให้ชิงเลยเอาไหม
ก็ถ้าเขาถ้าเขาพร้อมที่จะจัดแบบว่ามีโอกาสที่จะจัดหนูกับเขาหนูก็พร้อมชกค่ะ
ทอมพบได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ค่ะก็เราต้องกลับไปฝึกซ้อมให้ให้มากขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
ครับ ครับแล้วเมื่อกี้พูดอะไรถึงอาเลเซียบนเวที
อ่า
ค่ะก็อยากให้อยากเจอแชมป์ค่ะอยากเจออาลิเซียค่ะอยากให้มาชกค่ะถ้าเขามีโอกาสจัดหนูกับเขาหนูก็จะพร้อมบวกกับเขาเลยค่ะ
อืม
ขอแบบท้าทายหน่อยครับดุดุ
ครับถ้าพูดถึงตัวอาริเซียนะครับพูดถึงตัวอาริเซียเราคิดว่าตัวอาริเซียนี้มีจุดแข็งจุดเด่นหรือจุดอ่อนอะไรบ้างครับให้พูดตอน
เออ
ค่ะก็อาลิเซียจุดแข็งเขาหนูว่าเขาเป็นมวยที่มีจังหวะต่อยต่อยหมัดดีค่ะหมัดดีแล้วก็เขาไม่รีบไม่เร่งเขาดูเขาเหมือนดูจังหวะไปค่ะดูจังหวะไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ค่อยๆต่อยค่อยเตะเป็นชุดค่ะ
นี้ ครับ
ในเขาก็แข็งค่ะแล้วก็ ส่วนที่เขาดีมากก็คือร่างกายเขาแข็งแรงค่ะเขาสามารถออกอาวุธได้ตลอดทุกห้ายก
อืมถ้าเกิดได้เจอจริงๆคิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะนี่ สักเท่าไหร่ดี
<laughs> ค่ะหนูก็ถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่ชนะมันก็ คือเรามั่นหนูเป็นคนมั่นใจค่ะชอบมั่นใจแต่ว่าเราหนูไม่ชอบประมาทคู่ต่อสู้ค่ะเราอาจจะ คือมันไม่แน่ไม่นอนค่ะแต่ว่าอยู่ที่ฝึกซ้อมแล้วก็ ถ้าจังหวะไหนที่หนูเปิดหรือเขาเปิดก็มีจังหวะเอ่อล่วงได้เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ
โอ้แต่ยังไม่ให้เปอร์เซ็นต์นะ
ยังไม่ให้เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยังไม่ให้เปอร์เซ็นต์นะขอให้ได้เจอกันก่อน
เกินก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
เอาแล้ววันนี้เกมจบแล้วอยากขอบคุณใครบ้าง
ค่ะ ค่ะก็อยากขอบคุณ บอสชาตรีค่ะที่เอ่อสนับสนุนแล้วก็ support ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้โบนัสค่ะหนูก็ดีใจค่ะแล้วก็ ขอขอบคุณท่านสมชายภูสวัสดิ์ค่ะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำปรึกษาหนูมาตลอดค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทีมเอ่อเมดี้ค่ะทีมค่ายวินนามวยไทยค่ะแล้วก็ทางโค้ชแล้วก็วันนี้คุณพ่อก็มาเชียร์แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับค่ะที่ติดตามแล้วก็คอยชมคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจหนูมาตลอดค่ะแล้วก็หนูก็จะพยายามทำให้ดีค่ะดีขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้แข็งแรงขึ้นค่ะก็ จะทำให้ดีที่สุดค่ะหนูก็จะให้หนูเองนักชกชาวไทยไปสู่ระดับโลกให้ให้ให้ดีค่ะ
สุดท้ายฝากถึงอาริเซียหน่อยว่าเราพร้อมชิงแน่นอน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ I want to fight with you, Alicia. Come on, let's go. You fight with me?
โอเค
นิดนึงฮะ พระที่แขวนตอนรับโบนัสนี่รุ่นอะไรฮะ
ค่ะ ต้องถามคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อมาให้หนูใส่วันนี้
พระที่บ้านบ้านเกิดไหม
องค์เริ่มเลย
เราเป็นคนจังหวัดไหน
หนูก็เกิดอยู่ที่ชลบุรีค่ะ
เออพระจากชลบุรีแน่ดูทรงแล้วเนี่ยเป็นสายชลบุรี
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะชลบุรีค่ะ
โอเค อ่า
โอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยม